ชาวบ้านเชื่อว่า สิบชวนคือผู้เฝ้าสมดุลแห่งโลก มันเดินทางระหว่างมิติ เพื่อดูแลเส้นแบ่งระหว่างโชคชะตาและเคราะห์กรรม ตำนานสิบชวน กลางหุบเขาที่เงียบสงัด มีตำนานเล่าขานถึงสิบชวน สิ่งมีชีวิตลึกลับกึ่งเทพกึ่งปีศาจ มีร่างกายเป็นเงาดำโปร่งใส แต่ดวงตากลับส่องแสงเหมือนเปลวไฟ ชาวบ้านเชื่อว่า สิบชวนคือผู้เฝ้าสมดุลแห่งโลก มันเดินทางระหว่างมิติ เพื่อดูแลเส้นแบ่งระหว่างโชคชะตาและเคราะห์กรรม ทุกค่ำคืนเดือนดับ เสียงกระซิบเบาๆจะลอยมากับสายลม ใครได้ยินเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนชีวิตเกิดขึ้น ไม่ว่าดีหรือร้าย หากใครโชคดีได้เห็นสิบชวนปรากฏตัวต่อหน้า ดวงตาเปลวไฟของมันจะสะท้อนอนาคตในแบบที่ไม่มีใครหนีพ้น และในค่ำคืนที่เงียบที่สุด ตำนานเล่าว่า หากคุณเดินผ่านเงาโดยไม่รู้ตัว บางทีคุณอาจจะเดินสวนกับสิบชวนโดยไม่ทันรู้เลยว่า โชคชะตากำลังเปลี่ยนไปแล้ว
โปรยูสใหม่พิเศษเพื่อคุณ สมัครวันนี้รับเพิ่มทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ฝากได้ไม่เกิน สามร้อย บาท ทำ turn สิบ เท่า ยิ่งฝากมากยิ่งได้มาก สมัครได้เลยที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps